โอเคนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อน ผมก็จะ ข้างหลังนี้มันข้างใน <laughs> ข้างหลังนี้ไม่สวยนะ ผมเดินกาวไว้ผมกลัวมันรั่วเนาะ ผมก็เลยว่าผมมันน็อตอัดไว้นะครับเอาชัวร์ นะครับ เนี่ยผมก็จะติดด้านล่างเนี่ย ติดแบบในในขอบๆเนี่ยครับ เนี่ยแบบซ่อนแบบอย่างเงี้ย ไม่ให้เห็นหลอดเนาะ นะครับ เนี่ยก็จะแปะไว้ อันนี้อันอันนึงหรือจะแปะด้านข้าง อันล่างอันบนดีกว่า เอ๊ะซ้ายขวาดีกว่า นี่หรอ นี้ดีกว่านะครับ เพราะจะได้เจาะ เจาะเอาสายไฟออกไปทางนู้นนะครับ แล้วก็สายไฟก็เดินลอดไปทางใต้นี้หลบโอเค นี้นะครับ เนี่ย เราก็จะมาแปะไว้อย่างนี้ สวยนะครับ สวยเท่เลย โอเค นะครับ เดี๋ยวต้องตรวจดูสีก่อน เพราะมันมันปนๆกันมานะ ผมไม่แน่ใจว่ามันสีไหนสีไหน ลองดู เนี่ยซื้อมาเยอะมากเลย อันนั้นสิบสองบาท เดี๋ยวผมดูเขามีเขียนสีเปล่า red อ๋อนี่ไง นี่ครับ มีเขียน red เดี๋ยว เอาสีแดง เดี๋ยวหา red อีกอันนึง นี่ไง red red เดี๋ยว yellow นี่นะครับ yellow อันนี้ white นะครับ W นะครับ white นี่ pink ว้า ผมซื้อมาหลายสีมากเลย เดี๋ยวลอง จะ red ดีกว่า อ๋อนี่ไง red ข้างในเขาก็จะเป็น red เลยนะครับ เดี๋ยวดูกันดูตอนเสร็จนะครับเดี๋ยวผมก็จะแกะเดี๋ยวผมต่อสายไฟยาวๆแล้วก็แกะ แล้วก็มาติด ด้านใน ซ่อนโอเคเลยครับสวยสวย เดี๋ยวไปดูต่อกันเนาะ โอเคนะครับผม เอ่อเดี๋ยวเราย้ายย้ายย้ายมาโต๊ะนี้คืออยากลองให้เห็นไงว่าสีมันสวย นี่ผมซื้อมาอันละสิบสองบาทเองนะครับ แอล อี ดี ซึ่งแล้วกินไฟแบบน้อยสิบสองโวลต์นะครับ กินไฟน้อยมากเลย เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีอะไรเนาะเดี๋ยวลองดูก่อน ผิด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 ช่องเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หมด เนี่ยครับสีแบบ สีแบบ สีสวยอะนะครับแล้วมันบางนะครับมันบางมันได้บางเดี๋ยวผมไปแกะกล่องอื่น แล้วผมซื้อมาหลายอันมากเลย เพื่อนๆลองไปหาซื้อดูได้นะครับมันมีขายในใน Shopee เนาะ นะครับอันนี้ไม่รู้สีอะไรเนาะเดี๋ยวผมลองดูก่อน น่าจะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะเพราะมันมีออกคนละนั่นเลย แล้วกินไฟน้อยมากกินไฟน้อยแบบไม่ได้กินเยอะเหมือน แอล อี ดี ที่อันใหญ่ๆนะ สีฟ้าเหมือนกัน โอเคนะครับ โอเคนะครับ ที่ไฟนอก โอ้ย หน้ามืด เนี่ยอันนี้ติดในตู้สวยนะครับ เอ่อ ผมนั่งทำหลอด แอล อี ดี อยู่เนี่ยนะครับ ที่จะไปใส่ตู้ลำโพง Diy เนาะนะครับ แต่ทีเนี้ยมัน อ่า มัน มันนึกขึ้นได้ ผมนึกขึ้นได้ว่า เออ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ เคยถามผมว่า เออ แบบ เนี่ยช่างโต้งครับ เนี่ย สมมติเรามีหลอด เนี่ย เรามีหลอด เรามีหลอด แอล อี ดี อย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งที่เราซื้อมาส่วนมากมันจะเป็น สิบสอง โวลต์เนาะ นะครับ เพื่อนๆเนาะ ส่วนมากก็คือมันก็จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับเนาะ ที่เขาขายกันนะเนาะ แล้วก็ เพราะว่าที่เขาใช้กับรถยนต์อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์อะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ถ้าสมมติแบบ เออ ถ้าเกิดเขาใช้ ถ้าเกิด เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาใช้แบต ยี่สิบสี่ โวลต์อะไรเงี้ย เขาต้องไปหาตัว เออ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ เขาต้องไปหาตัว step down มา มาลดไฟให้เหลือ สิบสอง โวลต์หรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆแล้วผมว่าก็ ก็ได้นะครับ ก็ได้ คือเขาก็แบตแบตเตอรี่เราเป็น ยี่สิบสี่ อะเนาะนะครับ เราก็ไปหา step down มา มาลด มาลดโวลต์ลงนะครับ ให้มันเหลือ สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ แต่มีอีกอันนึง อีกแบบนึงก็คือ เราเอา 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 สิบสอง เนี่ย สองอันเนี่ย มาต่ออนุกรมกันนะครับ มันก็จะได้ มันก็จะใช้งาน สิบ เอ่อ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้เหมือนกันนะ โดยที่เราไม่ต้องไปหา step up ไอ้ step down มา มานะครับ วิธีก็คือ <coughs> อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ คือ ก็คือแบบปกติที่ ที่เขาถามมาเนาะ ที่เพื่อนเขาถามมานะ เขาบอกว่า อย่างเงี้ยแบบ คือที่เขาถามมาตอนแรกก็คือว่า สมมุติถ้าเรามีนะครับ เนี่ย สมมุติว่าเรามี อันเนี้ย เรามีเจ้าตัวเนี้ย ตัว แอล อี ดี นะครับ ซึ่งมันก็ มันก็มีหลาย หลายรูปแบบหลายชนิดเนาะ แต่ส่วนมากแล้วเขาก็ทำมามันก็จะเป็น เอ่อ สิบสอง โวลต์กันหมดเลยนะครับ ซึ่งปกติถ้าที่ ที่ ที่เขาถามมาก็คือ ความหมายก็คือ เนี่ย เรามีไฟ เอ่อ สิบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มีไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เนาะ เรามีไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะนะครับ แรงจ่ายนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ทีเนี้ยหลอด แอล อี ดี เนี่ย หลอด แอล อี ดี ผมว่าให้เป็นเส้นเลย มันจะได้เหมือนนะครับ มันก็จะมีบวกลบนะครับ เนาะ ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้เขาต้องการ สิบสอง โวลต์เนาะ อันหนึ่งอันเนี่ย หนึ่งอัน เนี่ย เพื่อนเขาถามมา หนึ่งอัน สิบสอง โวลต์เนี่ยครับ เขาก็จะใช้ เขา ความหมายของเขาก็คือ เขาก็จะมีตัว ตรงนี้นะครับ step down นะครับ ก็คือลดไฟนะครับ ลดไฟนะครับ ลด ลดแรงดันไฟนะครับ เอ่อ สิบ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ เป็น สิบสอง นะครับ ทีนี้มันก็จะมาเข้ากับ แอล อี ดี ได้นะครับ นะครับ นี้เนาะนี้ใช่ไหมครับ ก็คือแบบที่เขาถามมาเนาะจริงๆวิธีนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเราก็ใช้ step down รถไฟนะครับ เอา นะครับ แต่มีอันนึงอีกวิธีหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่เรา นี่กรณีที่เขามีอันเดียวไงเรากรณีที่เขาใช้ไอ้ตัวนี้ไอ้แท่งไฟเนี่ยเนาะอย่างเงี้ยอันเดียวไงซึ่ง ซึ่งมันต้องใช้ step down เนาะนะครับ แต่ทีเนี้ยกรณีถ้าแบบเราใช้หลายอันเราใช้อย่างเช่นใช้เป็นคู่อย่างของผมเนี่ยอย่างของช่างโต้งอ่ะผมใช้หลายอัน ผมก็อาจจะใช้ประมาณสี่อันอะไรเงี้ยครับแต่ผมยกตัวอย่างเอาผมสมมติผมใช้สองอันแล้วกันสองอันก่อนนะครับ ก็เรามีเอ่อแหล่งจ่ายนะครับ นะครับยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์นะไฟ input นะครับ บวกลบนะครับนี่ครับ เรามีแหล่งจ่ายนะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ทีเนี้ยผมจะใช้สองอัน ผมจะใช้หลอด แอล อี ดี เนี่ยสองเส้นนะครับสองเส้นของเขาคือ หลอด แอล อี ดี ของเขาคือเอ่อ สิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์ทั้งคู่เลย สิบสอง วี ทั้งคู่เลยนะครับ เราเอามาต่ออนุกรมกันนะครับ ต่ออนุกรมกันก็คือเอ่อ อย่างเงี้ย นะครับ ต่ออย่างนี้นะครับ อันนี้บวกนะอันนี้บวกนะครับ อันนี้ลบนะครับ ขาลบนะครับ ให้เอามาเข้า อันนี้เป็นขาลบนะครับ แล้วนี่เป็นขาบวกให้เรากลับด้านนะ <laughs> ให้มองกลับด้านนะครับ อย่างนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิผมเขียนผิดพูดผิดพูดผิด อันนี้เป็นบวกถูกต้องแล้วนะครับ อย่างนี้เป็นลบ ขอขออภัยขออภัยเขียนผิดเขียนผิด นะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็วนกลับมาลบเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย เนี่ยแรงดันตกคร่อมตรงเนี้ยแรงดันตกคร่อมคู่เนี้ยมันเท่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ วี นะครับ แต่ตกคร่อมแต่ละตัวก็หารสองนะครับ ก็เท่ากับ สิบสอง โวลต์นะครับ อย่างเงี้ยใช้ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ตัว step down ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องใช้นะครับ กรณีถ้าเรามีแบบอย่างเช่นเรามีมีคู่แบบไม่มีใช้สองอัน ใช้สี่อัน ใช้แปดอันอะไรอย่างงี้นะ ก็แต่ถ้าใช้อันเดียวมันก็จำเป็นอ่ะเนาะต้องมี step down นะครับเพื่อแปลงจาก ยี่สิบสี่ เป็น สิบสอง นะ เพื่อไปเลี้ยง แอล อี ดี นะนะ แต่ว่าถ้าสมมุติถ้ามันถ้ามันไม่มี ถ้าไอ้ไม่ใช่ดิถ้ามันใช้หลอด แอล อี ดี เยอะนะครับ อย่างเช่นอย่างอย่างผมใช้สองผมใช้สองแท่ง ผมใช้สองแท่งนะครับ เนี่ยสองแท่งคู่กันเนี่ย เนี่ยใช้สองแท่งนะครับ ผมก็จะเอามาต่อ ต่ออนุกรมกันนะครับ เพื่อให้เพิ่มโวลต์นะครับ เพิ่มโวลต์นะครับ นี่นะครับ มีวิธีนะ มันจะมีสองนี้นะนี่ครับ ตามนี้นะ ต้องขออภัยนะ ถ้าเขียนไม่สวยนะ คือลายมือไก่เคีย <laughs> ต้องขออภัย นี่นะครับ คือวิธีการเพิ่ม นะครับ เนี่ยเนี่ยเขาก็จะมาบวกกันเนาะก็ได้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตรงนี้นะ นะครับ โอเคนะ ทีนี้เรามาลองเนาะเนี่ยเนี่ยอันเดียวเนี่ยอันเดียวเนี่ยอันเดียวเราก็จะใช้เท่ากับอันเดียวเนี่ยผมใน supply เนาะเดี๋ยวผมดูใน supply นะเนี่ยเนี่ยผมตั้งไว้ที่เอ่อสิบสองโวลต์นะสิบเอ็ดแหละนะครับ ตัวล่างนะครับ ตัวบนไม่เกี่ยวนะ ตัวบนเดี๋ยวผมเบาไว้อ่ะศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับสิบสองเอ่อสิบเอ็ดโวลต์นะครับเดี๋ยวผมเพิ่มหน่อย อ่า สิบสอง นิดๆ โอเค นี่ สิบสอง นะ เนี่ย ก็มันก็ดำลบแดงบวกเนาะ นะครับ เนี่ย ซึ่ง ซึ่งถ้าเรา ถามว่าถ้าเราแบบลดไฟอย่างเงี้ย คือมันแบบสว่างจ้ามาก ลดไฟได้นะ เนี่ย เห็นไหม เราปล่อย เก้า โวลต์ มันก็จะเบาลงนะ นะครับ แล้วปล่อย เก้า โวลต์ มันก็จะเบาลงนะครับ แต่ถ้าเราเกินไปมากๆเนี่ย มันก็จะร้อน ร้อนจนขาดนะครับ ก็คือมันไม่ มันใช้กับ สิบสอง ใช้ได้แค่ สิบสอง โวลต์นะครับ นะครับ ถ้าเราลดลง เนี่ยครับ มันก็จะเบาเนาะ ถ้าเราเพิ่ม มันก็จะสว่างมาก เพิ่มอีก เพิ่มมากๆ เพิ่มไปแบบ สิบห้า สิบหก โวลต์ มันก็จะสว่างจนขาดนะครับ อันนี้คือไม่ได้นะครับ เนาะ แต่ถ้าเราเอามาต่ออนุกรมกันแล้ว อันนี้ที่ผมต่อไปแล้วนะ ต่อแบบตามรูปเลยนะครับ ต่อตามรูปเลย รูปที่แบบไม่สวยไม่สวยอ่ะ <laughs> ที่ว่าแบบน่าเกลียดน่าเกลียดอ่ะ เมื่อกี้นะครับ <laughs> โอเคนะ นี่ผมต่อตามรูปเลยนะครับ ต่อตามรูปเลย คือสองอันนี้นะครับ สองอันนี้ ที่ผมจะใช้ เอ่อ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อันนี้ก็สีฟ้านี่ผมเป็นบวกนะ แล้วก็สีดำ สีน้ำตาลผมเป็นลบนะครับ เนี่ย สิบสอง โวลต์มันจะไม่ติดนะครับ เราก็ต้องเพิ่มไฟเนาะ ให้เป็น ยี่สิบสี่ นะ เนี่ยครับ ยี่สิบ มาละนะครับ เนี่ยประมาณ สิบแปด สิบเก้า มันก็เริ่มติดแล้วนะครับ ทีเนี้ยถ้าเรา ยี่สิบสี่ เนี่ย ยี่สิบสี่ โวลต์ เป็นไง โอเคไหม ไม่ต้องใช้ตัวลดไฟนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวลดไฟ ไม่ต้องใช้ step up เพิ่ม ถ้าเรากรณีถ้าเรามีหลอดแบบเป็นคู่ไง ผมใช้เป็นคู่ไง ใช้สองตัว ใช้หลอดสองแท่งอะไรอย่างนี้นะ ก็เราไม่ต้อง เราไม่ต้องไปใช้ step down นะครับ เราก็เอามาต่ออนุกรมกัน แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตามนี้นะ ตามใน ตามในชีตนี่เลย ที่แบบวาดแบบโคตรสวยเลยนี่นะครับ วาดแบบสวยจัดนะครับ นี่นะ ตามนี้นะ แบ่งจ่ายต่ออนุกรมกันนะครับ อนุกรมนะครับ เพื่อให้ได้ เพื่อให้โวลต์เพิ่มขึ้นนะ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ย คือจริงๆอะมี มี มีเพื่อนถามผมมาไง ผมก็ ผมก็จำได้ แล้วทีนี้ผมกำลังนั่งทำอยู่ ผมก็เลยเออ ถ่ายวิดีโอให้ดูดีกว่า เผื่อแบบจะช่วย เอ่อ เพื่อนๆท่านใดได้บ้างอะไรอย่างนี้ กรณีถ้าเจอปัญหานี้อะไรอย่างนี้เนาะนะครับ ถ้ามีอะไรติดปัญหาไงก็ถามผมได้นะ ผมช่วยตอบให้นะ เพราะว่ามันเราก็เพื่อนกันทั้งนั้นนะเนาะ ผมก็มองว่าคือ เอฟ ซี ก็คือเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมพร้อมที่จะดูแลให้ แต่อันไหนที่ผมตอบได้ ผมก็ตอบให้ อันไหนที่ผมตอบไม่ได้ ผมก็เดี๋ยวจะมั่วไปนะครับ ตอบมั่วๆไปนะ โอเคนะครับ <laughs> คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ